ตอนฟังไม่ได้ศัพท์
อืม
อืม
กันบ้านสิ
อ๋อ
นี่กันแบบฝึกหัดพ่อเนี่ย
ว่ายังไงจ๊ะเด็กๆแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำเมื่อกี้เสร็จหรือยัง
ฮะ
อ่ะ
จ๊ะ
อ๋อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับ
เสร็จแล้ว
ครับของเบน
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
อ๋อของโบ๊ทก็เสร็จแล้วครับ
จ้า งั้นก็เอามาส่งคุณครูทีละคนนะจ๊ะครูจะตรวจให้
คุณครูครับถ้าทำผิดคุณครูจะว่าไหมครับเนี่ยคงไม่ว่าใช่ไหมครับ
ไม่ว่าหรอกจ้ะงั้นป๊อกมาส่งก่อนเลยนะ
ฮะป๊อกเหรอครับโอ้ยส่งก่อนเลยเหรอครับโถ่
ส่งก่อนเลยคุณ
ยไม่
ส่ง
ป๊อก
น่าเลยอ่ะ
คนแรกเลยอ่ะ
ส่งคนแรกเลย
ส่งก็ได้ครับแนนหลีกๆหน่อยนี่ครับคุณครูครับแบบฝึกหัดของป๊อกครับ
จ้า
เป็นไงบ้างครับคุณครู
ตายแล้วป๊อก
ฮะทำไมเหรอครับคุณครูผิดเยอะเหรอครับคุณครูครับ
ผิดก็ผิดนะจ๊ะแต่ทำไมสกปรกเลอะเทอะอย่างนี้ล่ะดูสิลบจนกระดาษขาดไปหมดเลยไปทำมาใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะ
คือ ครับคุณครูครับป๊อกทำมาใหม่ก็ได้ครับ
กระดาษขาดเป็นรูเลยใช่ไหมล่ะ
เบนบอสแนนหัวเราะเยาะเราอีกทำไมอ่ะโอ้
ต้องทำใหม่เหรอ
ยทำใหม่ก็ทำใหม่
งั้นเบ้นเอามาส่งครูสิจ๊ะ
ไปดีเบนส่งดิ
นี่ครับคุณครู ไหนดูซิอ้าวข้อนี้ผิดนะจ๊ะไปทำมาใหม่ก็แล้วกันนะ นี่จ้ะ
ผิดด้วยเบนนะผิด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 
ครับคุณครู โบ๊ทละจ๊ะ
นี่ครับนี่ครับคุณครูนี่ครับของโบ๊ทนี่ครับคุณครู
ไหนครูขอดูหน่อยสิ ไหนจ๊ะขอดูหน่อยสิจ๊ะ เอ๊ะรู้สึกจะผิดข้อเดียวกันกับเบ้นเลยนะเนี่ย
อ่ะ เหรอครับ
หลายข้อทีเดียวเลยล่ะลอกกันหรือเปล่าล่ะเนี่ย
เปล่าครับเปล่าครับ ข้อไหนครับ
งั้นก็ไปทำมาใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะ
อ๋อ ได้ครับ
ข้อนี้แล้วก็ข้อนี้ด้วยนะ
ครับครับครับรีบทำไปหน่อยครับคุณครูครับครับครับเดี๋ยวโบ๊ทจะไปทำมาใหม่นะครับ
หลายข้อเหมือนกันนี่เราเนี่ย เอาไปเลย ของแนนละจ๊ะขอคุณครูดูหน่อยสิ
ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะคุณครูค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิจ๊ะ
นี่ค่ะของแน
แนนก็ผิดเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยไปแก้มาก็
น อ๋อ ผิดด้วยเหรอคะ
ผิดเหมือนกันด้วย
แล้วกันนะ
อ๋อ ค่ะค่ะเดี๋ยวแนนจะแก้ใหม่นะคะคุณคร
เอาละจ้าเด็กๆคุณครูจะสั่งการบ้านให้นักเรียนทำการบ้านต่อจากที่ครูให้ทำเมื่อกี้ต่อไปจนถึงข้อ10เลยนะ
ู
ข้อ 10เลยเหรอครับคุณครูโอ้โห
จ๊ะ โอ้โห
ข้อ10เลยเหรอ
ข้อ 10
เยอะมาก
เนี่ย
เลยอะ
เลยอ่ะ
ทำไมจ๊ะป๊อกโรงเรียนปิดตั้ง2 วันทำไม่ได้เลยเหรอจ๊ะ
โอ้ยได้ครับคุณครูครับโอ้ย
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะวันนี้
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับ
กลับบ้านกลับบ้านดีกว่า
เก็บของดีกว่านะ
รีบไปทำการบ้านดีกว่า
คุณครูคะ
จ้าว่ายังไงจ๊ะ
คือว่า
ฮะบดเบนบดอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวนี้ยายแนนไปหาคุณครูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะอะไร โอ้ยก็คงเข้าไปคุยนั่นแหละอย่าไปสนเลยป๊อกกลับบ้านกันดี
ฮะ
ใช่ใช่ใช่กลับบ้านกันดีกว่าไม่ต้องไปสนใจแน่แล้วไปเถอะเร็ว
กว่านะ ใช่ใช่ป้า
ไปไปไปกลับ
แปลกๆอยู่นะ
เก็บ
บ้าน
เบน
ของกลับบ้านกัน
เร็ว
โบส
ดีกว่านะ
ไม่ยอมหรอก
กันบ้านยังเยอะๆอยู่
ไม่ยอมเราก็ต้องแอบฟัง
ว่ายังไงจ๊ะ
คือว่าอย่างนี้ค่ะคุณครูคะแนนไม่ค่อยเข้าใจข้อที่ผิดเมื่อกี้นะคะ
นะ เอ๊ะฮะแอบฟัง
คุณครูช่วยอธิบายให้แนนฟังอีกครั้งได้ไหมคะ
อ๋อได้สิจ๊ะดีแล้วล่ะที่มาถามวันนี้เพราะว่าวันจันทร์น่ะคุณครูมีประชุมนะ
ค่ะ
ฮะ
อย่างนี้เหรอคะ
วันจันทร์คุณครูมีประชุมหรือนี่ว้าวเย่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  วันจันทร์คุณครูมีประชุมมีประชุมมีประชุม
ข้อนี้ทำอย่างนี้นะ อ๋อเปล่าหรอกจ้ะแนนคุณครูจะเริ่มประชุมตอนเย็นหลังเลิกเรียนแล้วจ้ะ งั้นยังไงก็แนนดูตัวอย่างข้อนี้ไว้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปสอนเพื่อนๆด้วยล่ะ
ค่ะคุณคร
นี่นะจ๊ะแกอย่างนี้นะ
ู
โจทย์ข้อนี้ก็ต้อง ทำอย่างนี้นะเอาตัวนี้มาบวกตัวนี้ก่อน
อ๋อค่ะค่ะ
นี่แน่นี่แน่กดซ้ายกดขวา สนุกจริงๆเลยเกมกดเนี่ยโอ้โหเล่นเป็น10 ปีก็ยังสนุกเหมือนเดิมเลยว้า ดีจังเลยไม่ต้องทำการบ้านวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์จะได้เล่นให้หนำใจไปเลยละ <laughs> คุณครูนะคุณครูอุตส่าห์หลอกให้พวกเรารีบทำการบ้านที่ไหนได้มีประชุมซะอีกว้า ค่อยกลับมาทำเย็นวันจันทร์ก็ยังทันอยู่เนี่ยโอ้ยสนุกจริงๆเลยเกมกดอ้าวเกมกดอยู่ไหนเนี่ยอ้าว มานี่เกมกดของฉันมานี่นี่แน่กดซ้ายกดขวาน้อยคิดจะหนีไปไหนแล้วเกมกดเล่นต่อดีกว่านี่แน่ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ สนุกจริงๆเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ยการบ้านยากจริงๆเลยนะ
เนี่ยดูสิการบ้านนายนะเยอะมากเลยทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่เสร็จเลยล่ะเบ๊นโบ๊ทดูสิเนี่ยทำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
อืม อืม อ๋อก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ก็เหลือข้อเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่เหลือข้อเดียวแต่ก็ยากเหมือนกันนะ
อืมยากจริงๆละ
เพื่อนๆป๊อกมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเล่นเกมกดกันดีกว่า
ฮะ อ้าว
มา
อ้าว
แล้วปองไม่ทำกันบ้านเหรอ
หรือว่าทำเสร็จแล้วล่ะ
โอ้ยไม่ต้องรีบทำก็ได้หรอก
อืม
ต้องทำให้เสร็จนะป๊อกไม่นั้นโดนคุณครูทำโทษแน่เลย
อืมใช่
โถ แนนไม่ต้องมาทำเป็นใช้ป๊อกให้รีบทำการบ้านหรอกป๊อกรู้นะรู้อยู่
อ้าว
ฮะ
แล้วล่ะ
รู้อะไรอะ
รู้อะไรเหรอ
เออ
โอ้ไม่
อ้าว
รู้สิ
สนใจหรอกนี่เนี่ยเล่น
น่าจะป๊อกเนี่ย
เออ
เกมกดต่อดี
รู้อะไรก็ไม่ยอมบอก
การบ้านก็
กว่า
กันบ้าง
เยอะ
นี่แน่นี่แน่
ไม่ทำอีกเอ๊ะยังไงกันนะ
น้อยเรารู้หรอกนะอย่ามาโกหกป๊อกเลย
กลัวโดนทำโทษหรือยังไงเนี่ย
นั่นสิ
นี่แน่นี่แน่
จะป๊อกนี่ปล่อยช่างเถอะ
ทำไมกันนะเนี่ยดูสิเล่น อืม เฮ้ยป๊อกป๊อกเนี่ยเบ้นถามอะไรหน่อยดิ
อะไรเบน
ใช่ใช่
ทำไมเหรอ
ทำไมป๊อกไม่ทำกันบ้านล่ะบอกหน่อยสิทำไมอ่ะ
โอ้
ไม่กลัวว่าคุณครูจะทำโทษเหรอวิชาต่อไปวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะ
ย
ใช่
คุณครูเหรอไม่เห็นต้องกลัวเลยวันนี้คุณครูไม่มาหรอกคุณครูไม่มารู้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
ล่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆคุณครูมาแล้วอ่ะ
ฮะ คุณครูมาเหรอเนี่ยอุ้ยแย่แล้วคุณครูมาได้ยังไง
ใช่แล้วล่ะคุณครูมา
อืม
เนี่ยโห
แล้ว
อ้าวทำไมตกใจอะไรเหรอจ๊ะป๊อก
คือว่าคุณครูไม่ไปประชุมเหรอครับคุณครู
อ๋อไปสิจ้าแต่ว่าไปตอนเย็นนะจ๊ะ
ฮะ ตอนเย็น
ใช่แล้วล่ะแล้วป๊อกรู้ได้ยังไงว่าคุณครูมีประชุมน่ะป๊อกไปแอบฟังคุณครูคุยเหรอ
ฮะ เออ เออปะปะปะ
ป๊อกแอบฟังครูจริงหรือเปล่าจ๊ะ
เออครับคุณครูครับป๊อกบังเอิญได้ยินนะครับคุณครู
แต่ฟังไม่จบก็เลยคิดว่าครูไม่สอนใช่ไหมล่ะ
ครับ
แย่จังเลยจ้ะป๊อก
ไม่ทำการบ้านเพราะอย่างนี้นี่เองอ่ะ
โอ้
ว่าแล้วต้องมีอะไรแง่ๆเลย
ย
งั้นคุณครูก็ต้องทำโทษที่เป็นเด็กไม่ดีแอบฟังคนอื่นเขาคุยกันนะ
ฮะ ทำโทษเหรอครับคุณครูอย่าเลย
ป๊อกโดนทำโทษ
เออ
<laughs> เป็นยังไงล่ะ
รอดิ
อยากแอบฟัง
โอ้ยเมื่อย
<laughs> ไม่ทำการบ้านนะเป็นยังไงล่ะ
โอ้ยแอบเปลี่ยนขาดีกว่านี่แน่อ๋อนี่แน่
สมหน้ากับป๊อกจริง
<laughs> เป็นยังไงล่ะ